กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยกองการแพทย์ทางเลือก ขอเสนอ ทางเลือกในการกำจัดสารพิษโลหะหนักสะสมในร่างกาย จะเกิดอะไรหากมีสารพิษโลหะหนักสะสมอยู่ในร่างกาย และมีวิธีในการกำจัดสารพิษโลหะหนักออกจากร่างกายได้หรือไม่ มารับชมกันค่ะ คุณมีอาการเหล่านี้หรือไม่ นอนไม่หลับ ง่วงนอนบ่อย รู้สึกอ่อนเพลียทั้งวัน ปวดหัวบ่อย หงุดหงิด หลงลืมง่าย สมาธิสั้น ปวดไหล่ ปวดคอ หน้าตาหมองคล้ำ ผิวพรรณหยาบกร้าน หรือมีผื่นคันขึ้นตามตัวง่าย หากคุณพบว่ามีอาการเหล่านี้เป็นไปได้ว่า คุณอาจมีสารพิษโลหะหนักสะสมอยู่ในร่างกายค่ะ สารพิษโลหะหนัก เช่น ปรอท หากได้รับทีละน้อยเป็นเวลานานจะมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง ชาตามปลายนิ้ว มือสั่น ซึมเศร้า ปวดตามข้อ และมีปัญหาการนอนหลับอย่างแรง เป็นต้น ตะกั่ว มีผลต่อการเจริญเติบโตของสมองในเด็ก ทำให้ปวดท้อง เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ซีด ปวดตามกล้ามเนื้อและข้อต่างๆ เป็นต้น สารหนู ทำให้ผิวหนังและแผลมีสีคล้ำ อ่อนเพลีย กล้ามเนื้ออ่อนแรง และลำไส้แปรปรวน เป็นต้น แคดเมียม ทำให้เกิดโรคปอดเรื้อรัง ไตอักเสบ ความดันโลหิตสูง และเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง เป็นต้น อลูมิเนียม ทำให้กระดูกบาง กล้ามเนื้อลีบ ความจำเสื่อม และสมาธิสั้น เป็นต้น ร่างกายได้รับสารพิษโลหะหนักจากแหล่งใดบ้าง มาดูกัน จากการอุปโภคบริโภคนั่นก็คือ ในอาหารทะเล พืชผักที่ปนเปื้อนสารเคมี ยาฆ่าแมลง เนื้อสัตว์ที่ฉีดฮอร์โมนเร่งเจริญเติบโต เครื่องสำอาง ยาย้อมผม สีผสมอาหาร หรือแม้กระทั่งในภาชนะสำหรับการปรุงอาหารที่ทำด้วยอลูมิเนียม หรือที่เชื่อมรอยต่อด้วยตะกั่ว จากสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เช่น ควันรถ ควันบุหรี่ และควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น ผลกระทบต่อร่างกายเมื่อได้รับสารพิษโลหะหนัก ร่างกายที่ได้รับสารพิษโลหะหนักในปริมาณมากหรือเป็นเวลานาน ย่อมส่งผลกระทบต่อร่างกาย เสี่ยงต่อการเกิดอาการหรือโรคต่างๆได้ เช่น โรคภูมิแพ้ ความดันโลหิตสูง น้ำตาลในเลือดสูง หลอดเลือดหัวใจอุดตัน โรคมะเร็ง และอัลไซเมอร์ เป็นต้น หากต้องการทราบระดับสารพิษโลหะหนักที่สะสมในร่างกาย สามารถตรวจสารพิษที่สะสมในร่างกายด้วยการตรวจเลือดและการตรวจปัสสาวะ เพื่อวัดระดับของสารพิษโลหะหนัก ตรวจการทำงานของไตและหลอดเลือด ทั้งนี้การกำจัดสารพิษโลหะหนักสามารถรักษาได้ด้วยคีเลชั่นบำบัด โดยใช้ตัวยาที่มีคุณสมบัติจับกับสารโลหะหนัก และต่อมาถูกขับออกทางระบบขับถ่ายของร่างกาย วิธีการคีเลชั่นบำบัดมีทั้งที่เป็นการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ การรับประทาน และการเหน็บทางทวารหนัก ประโยชน์จากการรักษาด้วยคีเลชั่นบำบัด เช่น กำจัดสารพิษโลหะหนักออกจากร่างกาย กระตุ้นระบบการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น ลดการอุดตันหลอดเลือดในสมองและหัวใจ ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย ทำให้จิตใจแจ่มใสและความจำดีขึ้น หากทำอย่างถูกต้องตามวิธีการ คีเลชั่นมีความปลอดภัย เป็นวิธีหนึ่งที่ได้ผลดี ผ่านการยอมรับจากแพทย์ในหลาย ๆ ประเทศ คีเลชั่นบำบัด นอกจากจะช่วยกำจัดสารพิษโลหะหนักที่สะสมในร่างกายได้แล้ว เรายังสามารถฟื้นฟูและปรับสมดุลร่างกายด้วยวิตามินบำบัด ซึ่งเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพวิธีหนึ่ง ควรปรึกษาแพทย์ผู้ที่มีความรู้จริงในเรื่องคีเลชั่นก่อนได้รับการบำบัดรักษาทุกครั้ง สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์การแพทย์ทางเลือก หรือศูนย์บริการคีเลชั่นบำบัด สำหรับบุคลากร สถานศึกษา หรือสถานบริการด้านคีเลชั่นบำบัด สามารถลงทะเบียนข้อมูลของท่านบนฐานข้อมูลด้านการแพทย์ทางเลือกได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ thaicam.go.th หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ